ทำไมฟุตบาททางเท้าไทยถึงมันเรียบไม่ได้สักทีหนึ่งมันแปลกไหมหรือแม้แต่ทำไมมันแคบซะจนที่เราเดินกันไม่ได้หรือยังมีข้อถกเถียงกันซึ่งวันนี้ยังไม่มีข้อสรุปเลยว่าหาบเร่แผงลอยเนี่ยควรจะอยู่บนฟุตบาทดีหรือไม่ดีรวมทั้งทำไมรถจักรยานยนต์ถึงชอบวิ่งเหลือเกินบนฟุตบาท สวัสดีครับผมเอ สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Solution รายการที่เราจะมาร่วมกันหาทางออกกับปัญหาที่เราเจอร่วมกันครับ วันนี้เจอร่วมกันมานานแล้วเจอร่วมกันมาทุกคนก็คือปัญหาฟุตบาททางเท้าไทยเป็นปัญหาจริงครับเคยสงสัยไหมครับทำไมฟุตบาททางเท้าไทยถึงเรียบไม่ได้สักทีหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นแต่ขณะที่ในหลายประเทศที่เราไปเที่ยวมาที่ท่านชอบอย่างญี่ปุ่นเกาหลีในเยอรมันหรือแม้แต่ในมาเลเซียสิงคโปร์วันนี้ฟุตบาททางเท้านี้เรียบสนิทเลยแล้วก็กว้างพอที่เราจะเดิน อย่างมีความสุขและไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยใดๆทั้งสิ้นเลยครับ อันดับแรกมาพูดเรื่องกายภาพก่อน สงสัยไหมทำไมฟุตบาททางเท้าที่มันยากจนเราทำให้มันดีไม่ได้คำตอบจะไม่ตอบว่ามันง่ายนะครับเพราะการทำดีถ้าเกิดมันง่ายเนี่ยมันคงทำได้ไปแล้วใช่ไหม อ่ะมาอยู่ที่กรุงเทพก่อนกรุงเทพฟุตบาททางเท้าเนี่ยไม่ค่อยเรียบเลยไม่ว่าในเขตไหนใจกลางกรุงเทพเนี่ยที่ว่าดีแล้วนะมันก็ยังดีเฉพาะถนนสายหลักอะพหลโยธินดูดีแต่เข้าไปในซอยต่างๆเนี่ยประดิพัทธ์สะพานควายโอ้โหเดินไม่ได้เลยหรือสุขุมวิทก็ดีอยู่ช่วงแถวๆปทุมวันเพลินจิตอะไรเงี้ยแต่พอเข้าซอยหลบนิดหลบหน่อยก็ ยุบเหมือนเดิมแล้ว ไม่ต้องพูดถึงแถวบ้านผมลาดกระบังโอ้โหเดินนี่หมดสิทธิ์แล้วครับเพราะมันเป็นแบบนี้สุดมากเลยแคบก็แคบสุดก็เยอะหรือไปแถวสุขสวัสดิ์เดินแทบไม่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็หลุดคือบล็อกคอนกรีตเนี่ยที่เป็นตัวหนอนหลุดหายไป พังแสดงว่ามันมีปัญหาจริงๆผมอยากจะบอกในฐานะมุมมองของวิศวกรโยธาคนหนึ่งแล้วกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟุตบาททางเท้าในกรุงเทพมหานครจะทำให้ดีเนี่ยทำได้แต่มันไม่ใช่ว่าจะง่ายเสียทีเดียวสำหรับในเรื่องในการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในงานวิศวกรรมท่านรู้ไหมว่าเขาต้องพูดถึงเรื่องอะไรก่อนหนึ่งก็คือ การคำนวณออกแบบการคำนวณออกแบบเป็นหัวใจของการเริ่มต้นท่านจะสร้างตึกสร้างบ้านชั้นเดียวท่านจะทำรถไฟลอยฟ้ารถไฟฟ้าใต้ดินหรือแม้แต่กระทั่งฟุตบาทซึ่งท่านดูว่าเป็นเรื่องธรรมดาจริงๆแล้วต้องเริ่มจากการออกแบบให้ถูกต้อง ถูกต้องอะไรถูกต้องตามมาตรฐานแสดงว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีมาตรฐาน มันทำอะไรเนี่ยมันก็สักแต่ทำไปทำให้เสร็จ ไม่มีการอ้างอิงไม่มีการทดสอบไม่มีการมาวัดผลว่าทำแบบนี้แล้วในตรงนั้นเนี่ยมันจะทำได้หรือไม่ได้อย่างไรฟุตบาททางเท้าก็มีมาตรฐานครับและเป็นมาตรฐานซึ่งเป็นสากลเล่าให้ฟังถึงต่างประเทศก่อนละกันเอาเป็นที่ท่านเคยไปเที่ยวหรืออยากจะไปเที่ยวจองตั๋วกันเนี่ยตัวนี้หาตั๋วแทบไม่ได้เลยที่ไหนครับ ที่ญี่ปุ่น ทุกเมืองเนี่ยฟุตบาททางเท้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเรียบสนิทเลยที่เขาเรียบเพราะอะไร เพราะว่าเขามีมาตรฐานเป็นมาตรฐานของเขาและเป็นมาตรฐานของประเทศ ของสมาคมวิศวกรรมของเขาที่ดูแลทางด้านฟุตบาททางเท้านี่แหละครับ มาตรฐานของเมืองเพราะบางเมืองมีมาตรฐานสูงกว่ามาตรฐานของประเทศก็มีเพราะว่าเขาถือเมืองนั้นเขาตั้งใจที่จะ ให้เป็นเมืองตัวอย่างดึงดูดนักท่องเที่ยวของญี่ปุ่นมาตรฐานก็คืออะไรหัวใจของการทำฟุตบาททางเท้าสายตาละมองมองไม่พอครับฟุตบาททางเท้ามันไม่ใช่แค่แผ่นปูพื้นบางท่านบอกแผ่นปูพื้นเอาแบบดีๆไม่ใช่เป็นลูกตัวหนอนเนี่ยคือหัวใจหัวใจแท้ที่จริงแล้วคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นข้างใต้ฟุตบาททางเท้านี่แหละในประเทศที่พัฒนาแล้วโดยเฉพาะในญี่ปุ่นมีมาตรฐานนะครับก่อนที่จะมาวางบล็อกปูพื้นจะเป็นอิฐอะไรก็แล้วแต่ข้างล่างสุดสำคัญเนี่ยเขาเป็นคอนกรีตเลยหรือไม่ก็เป็นหินถ้าเกิดเป็นเมืองโบราณหมายความว่าแน่นหนาเลยเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเหมือนกับถนนปูนเลยเรียกว่าแข็งและออกแบบให้เหมาะสมเลยว่าบนฟุตบาทจะมีอะไรบ้างในหลายพื้นที่ของญี่ปุ่นเนี่ยฟุตบาทไม่ได้ให้เฉพาะคนเดินเท้าเท่านั้นนะครับรถเข็นก็มีนะหรือในบางที่ก็จะมีรถญี่ปุ่นน่ารักน่ารักแคบๆให้วิ่งได้ก็มีนะเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไปขนาดนั้นเขาก็จะคำนวณก่อนว่าที่อยู่บนฟุตบาทมีอะไรน้ำหนักเท่าไหร่และจะถ่ายลง ชั้นฐานรากเป็นยังไงฐานรากเขาจึงแน่นหนาเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กหรือเป็นหินก็มีในเมืองเก่าๆแล้วจากนั้นเขาถึงมีชั้นทรายชั้นทรายเป็นชั้นทรายคุณภาพดีรู้ไหมว่าทำไมเป็นชั้นทรายไม่เป็นพวกดินเหนียวดินอะไรเอามาถมๆหรือแอบถมกันไปไม่ได้ครับเพราะทรายเนี่ยเวลามันอัดแน่นมันแน่นจริงๆและมันทรุดตัวได้น้อยกว่าเป็นดินเหนียวเพราะดินเหนียวมันจะมีน้ำอยู่พอกดมาปั๊บปื๊ดปั๊บน้ำก็คายออกมายุบตัวทันทีแต่ทรายมันไม่อุ้มน้ำโดยเฉพาะทรายดีๆ ทรายที่มีเม็ดหยาบมีเม็ดคละกันเนี่ยเป็นทรายคุณภาพสำหรับงานก่อสร้างพอหลังจากที่ทำฐานซึ่งเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเป็นหินเนี่ยก็จะมีทรายคุณภาพสูงสำหรับงานก่อสร้างไว้ปรับระดับจะ5เซน10เซนขึ้นอยู่กับระดับของเขาที่เขาจะปรับ แล้วจากนั้นแหละครับเขาจึงมี ฟุตบาทที่จะเป็นแผ่นกระเบื้องเป็นแผ่นอิฐจะเป็นลายอะไรหลายๆอย่างอยู่บนสุดแสดงว่าข้างบนนี้ก็เป็นผิว แต่การรับน้ำหนักเนี่ยถ่ายลงมาถึงชั้นล่างนั่นหมายความว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการออกแบบทางเท้าที่มีมาตรฐานแต่ย้อนมาดูประเทศไทยที่ทรุดกันมาเนี่ยข้างในเนี่ย เราไม่เห็นเลยเป็นอะไร มันไม่มีอ่ะ มันไม่มี แผ่นคอนกรีตที่มีความหนาเพียงพอที่คำนวณเพียงพอและการคำนวณนั้นไม่ใช่ว่าปทุมวันเป็นอย่างนี้แล้วลาดกระบังจะต้องเหมือนกันหรือสุขสวัสดิ์เหมือนกัน แบบนี้ลาดกระบังเสร็จเลยครับเราต้องรู้ก่อนว่าในหลายพื้นที่ในกรุงเทพโดยเฉพาะกรุงเทพตะวันออกนี่แหละฟุตบาททางเท้าทำยากที่สุดเพราะเป็นพื้นที่ที่มีการทรุดตัวมากที่สุดเป็นดินที่ใหม่ที่สุดหนุ่มสาวที่สุด ทำแล้วนี่ก็ทรุดแล้วแสดงว่ามาตรฐานที่ใช้กับปทุมวันจะมาใช้ที่ลาดกระบังนั้นไม่ได้ลาดกระบังก็พังซ่อมแล้วซ่อมอีก ลาดกระบังก็ต้องมีการออกแบบให้เหมาะสมกับดินที่มันทรุดมากปทุมวันมาตรฐาน ของชั้นที่จะรับน้ำหนักที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยอาจจะมีความหนาระดับหนึ่ง ลาดกระบังอาจจะต้องถึงกับมีเสาเข็มก็ได้นะไม่ฉะนั้นแล้วก็จะซ่อมแล้วซ่อมอีกเพราะว่า มันอ่อนตรงนี้เห็นได้ชัดครับเพราะงั้นข้อแรกก็คือทุกที่ที่ประสบความสำเร็จในการทำฟุตบาทที่ทุกคนเดินอย่างมีความสุขไม่ต้องมาปะแล้วปะอีกก็คือต้องมีมาตรฐานในการออกแบบซึ่งมาตรฐาน ขึ้นอยู่กับลักษณะของดินแต่ละที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเห็นไหมล่ะครับข้อที่1ซึ่งวันนี้ประเทศไทยเองก็ยังไม่มีมาตรฐานแบบนี้อยู่ในขณะที่ในหลายประเทศ เขามีมาตรฐานของแต่ละเมืองแต่ละพื้นที่ครบถ้วนและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพราะความรู้ทางด้านวิศวกรรม มันไม่ใช่เป็นความรู้ที่ตายตัวมันได้ข้อมูลเพิ่มมันก็พัฒนามาตรฐานให้ดียิ่งขึ้นหมายความว่าทั้งปลอดภัยและอาจจะประหยัดลงมาก็ได้ข้อที่2คืออะไรครับในหลายประเทศเนี่ยเขาไม่ทำแบบเราของเราก็คือหน่วยงานก็คืออ้าวออกแบบคุมงานก่อสร้างซ่อมอุ๊ย แบบนี้ถ้าเกิดออกแบบผิดก็ไม่แก้ใช่ไหมเพราะเราคุมงานเดี๋ยวเราจะผิดแล้วเวลาซ่อมเราก็ได้งบประมาณซ่อมไปด้วยใช่ไหม กลายเป็นหน่วยงานเดียวกันเลยประเทศไทยจะเป็นอย่างนั้นแต่ในประเทศที่พัฒนาแล้วไม่ใช่เขาแยกกันคุณออกแบบคนหนึ่งคนตรวจอีกคนหนึ่งเพราะงั้นคุณจะหลอกกันไม่ได้และคนตรวจเนี่ยให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยเพราะก็จะรู้ว่าเนี่ยแหละฟุตบาทที่ลูกเขาจะเดินไปเรียนต้องได้มาตรฐานเขารู้สึกถึงความเป็นเจ้าของด้วยแต่เราไม่ใช่คนเดียวเหมือนกันหมดเลยในต่างประเทศพัฒนาถึงขนาดไหนครับเขาตั้งเป็นสมาคมคนดูแลฟุตบาทตั้งเป็นสมาคมวิศวกรที่เกี่ยวกับเรื่องฟุตบาทความปลอดภัยบนท้องถนนบนฟุตบาทดูสิครับพัฒนาไปขนาดนั้นแล้วออกเป็นข้อเสนอ เป็นแนวทางเสนอให้ผู้ออกแบบว่าออกแบบแบบนี้เนี่ยนะมันยังมีปัญหาอยู่ 1 2 3 4 วิธีการออกแบบใหม่มันควรจะเป็นแบบนี้ พวกเราทุกคนชมรมสมาคมคนรักฟุตบาท หรือคนในพื้นที่เสนอแนะแบบนี้นี่แหละครับจึงได้ฟุตบาทที่เรียบได้มาตรฐาน เพราะทุกคนมามีส่วนร่วมด้วยกัน และประการที่ 3 นี่สำคัญมากๆนะครับ เรื่องของการซ่อมบำรุง ไม่ใช่ทำเสร็จแล้วแล้วเห็นไม่พังก็จะไม่ซ่อมซ่อมตอนพังเนี่ยเดือดร้อนมากนะครับ ผมเห็นเลยแถวที่ลาดกระบัง เวลามีน้ำท่วมปั๊บคนสนใจแต่เรื่องปั๊มน้ำ พอน้ำแห้งจบกัน แต่หารู้ไหมว่าวันนี้ผมเองก็เดือดร้อน ถนนพังหมด ฟุตบาทพังหมด พังเพราะอะไรเพราะน้ำเนี่ย ลอดเข้ามาใต้ฟุตบาท ไอ้ชั้นที่เป็นชั้นทรายรองเนี่ยมันถูกน้ำเนี่ยเซาะดันออกไปหมดแล้ว ฟุตบาทก็เลยยุบก็เลยพัง แต่ไม่มีใครมาตรวจเลย ต่อให้เรามองด้วยสายตาไม่เห็น แต่จริง ๆ แล้วจำเป็นครับ หลังจากมีกรณีของน้ำท่วมเนี่ยก็จะมีหน่วยงานเนี่ยที่รับผิดชอบ มาดูว่าฟุตบาทตรงนี้ยัง ใช้งานได้ไหม ถึงแม้ว่ายังไม่เห็นด้วยสายตาว่ามันจะ พังมันจะยุบ แต่ว่าเขามีเครื่องมือ เครื่องมือเดี๋ยวนี้ง่ายครับ มีตั้งแต่รถที่สายไปเขาเรียกว่า ground radar ground ก็พื้นเรดาร์เนี่ยก็จะยิงลงไปแล้วสะท้อนขึ้นมา ถ้าเกิดมันกลวงมันบอกเลยกลวง ราคาก็ไม่แพง ตามมหาลัยวิศวะนี่ไปยืมเขาก็ได้ หรือในหน่วยงานที่รับผิดชอบอย่างกทมเนี่ยควรจะมีไว้ใช้ตามเขต ผมว่าคุ้มค่ามากๆ หลังจากน้ำท่วม หรือระยะปีหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นทุก 3 เดือนก็มาเข็น คนเดียวครับ ไม่ได้เสียทรัพยากรเลยก็จะรู้อ๋อเป็นตรงนี้ เวลาจะแก้ไขก็แค่ไขเป็นจุดๆ ไม่ได้รื้อทำใหม่ที่เราเห็นเนี่ยสุดท้ายทำก็ไม่ได้ดีเสียเงินไปเปล่าๆแต่สามารถแก้ไขตามจุดได้ ตรงนี้แหละครับก็จะทำให้กายภาพของฟุตบาท เปลี่ยนแปลง แล้วก็เป็นฟุตบาทที่ได้มาตรฐานสากล 1จำได้ไหมครับ เริ่มต้นจากการออกแบบต้องมีมาตรฐาน และมาตรฐานแต่ละที่นั้นไม่เหมือนกัน 2 ก็คือการมีส่วนร่วม ไม่ใช่ทำเองเออเองซ่อมเอง ประชาชนตรงนั้นนำเสนอ วิธีการดูแลฟุตบาท วิธีการออกแบบให้มันเหมาะกับปัญหาแต่ละพื้นที่ได้ รวมทั้งมีสมาคม ซึ่งอาจจะเป็นองค์กรอิสระ ชมรมคนรักฟุตบาทต่างๆ ต่างประเทศเขามีเยอะครับ ตรงนี้มาช่วยแทนหน่วยงานของรัฐได้ และ 3 ก็คืออย่ารอให้พังนะครับ เพราะพังแล้วเนี่ยโอ้โหการซ่อมแซมมันลำบากแล้วคนเดือดร้อน หรือฟุตบาททีท่านเดือดร้อนไหม หรือทั้งแถบเลยเดือดร้อน เงินก็เสียเยอะ เราก็ไม่ได้ใช้ แต่ การตรวจตาหลังจากมีปัญหาน้ำท่วม หรือตามระยะเวลา ตรงนี้จะทำให้ฟุตบาทนั้นสามารถซ่อมเฉพาะจุดได้ และคงรักษาฟุตบาทที่มีมาตรฐานให้เราทุกคนได้เดินอย่างปลอดภัยได้ นี่ก็คือการแก้ปัญหาทางกายภาพ จะว่าง่ายก็ไม่ง่าย แต่จะว่ายาก ก็ไม่ยากนะครับ โลกของฟุตบาทวันนี้เนี่ยไปไกลมากนะ วันนี้ท่านอย่าคิดว่าฟุตบาทเนี่ยมันเฉพาะ คนเดินเท้าอย่างเดียว วันนี้การพัฒนาฟุตบาทเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยไปไกลกว่าที่เราคิด ไม่น่าเชื่อนะครับมีหลายประเทศเรียกร้องบอกฟุตบาทเนี่ยไม่ใช่สำหรับคนเดินนะ เอากลายเป็นอย่างนั้นไป วันนี้มีหลายประเทศเนี่ยเขาไม่มีฟุตบาทที่เป็น curb แบบเราแล้วที่แบบอันนี้สูงขึ้นมาจากถนนเขาทำให้เรียบเลยเขาบอกฟุตบาทยังไงต้องแชร์กันไม่ใช่ฟุตบาทมันคือพื้นที่สาธารณะ ซึ่งต้องมีร้านค้าได้มีคนเดินได้มีจักรยานมีรถได้จริงๆครับ ท่านไปดูหลายที่ในยุโรปในฝรั่งเศสเนี่ยยกตัวอย่างเลยหรือในเนเธอร์แลนด์เนี่ยหลายพื้นที่เนี่ยไม่ได้แยกเลยว่านี่คือถนน สำหรับรถนี่คือ ทางสำหรับจักรยานนี่คือสำหรับคนนี่คือสำหรับการค้าขายเขาก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วว่านี่คือพื้นที่สาธารณะรถคุณก็ต้องขับระวังคน คนไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของ อันนี้ทั้งหมด จักรยาน ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะขี่บนเลนรถยนต์ไม่ได้ นะครับไม่ใช่แล้วนี่ก็คือเรียกว่าเทรนด์ของโลกเป็นแบบนั้นแล้วแต่เอาละครับ กลับมาที่เมืองไทยอันนี้ผมเล่าให้ฟังว่าเป็น solution ที่วันนี้เป็นเทรนด์ของโลกไปแล้วในต่างประเทศเรียกว่าพื้นที่สาธารณะ คำว่าพื้นที่สาธารณะถนนคน รถจักรยาน ผู้พิการ เด็ก ผู้สูงอายุใช้ได้เหมือนกัน นั่นเขาละ แล้วก็ฝันนะวันหนึ่งเราจะเป็นแบบนั้นและแน่นอนนะครับทุกอย่างมันเรียบมันปลอดภัย และทุกคนเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันพอบางเมืองไทยเนี่ยเกิดสงครามวิวาทะเยอะเลยนะเกี่ยวกับเรื่องว่าฟุตบาทเนี่ยควรจะมีหาบเร่แผงลอยหรือเปล่าตอบกันแบบง่ายๆเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟุตบาทในแบบเมืองไทยก่อนเนี่ยสำคัญที่สุดคือคนต้องเดินได้อย่างปลอดภัยนะครับถ้าเกิดคนยังเดินไม่ได้ยังไม่ปลอดภัยคือไม่เรียบมันแคบเกินไปและมีอันตรายเนี่ยมันต้องแก้ตรงนี้ก่อนยังไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นเลยแต่ถ้าเกิดเรามีฟุตบาทที่มันเรียบมีมาตรฐานมีการตรวจเช็คมีการมีส่วนร่วมที่ดีมีขนาดที่ใหญ่เพียงพอหรือเกินพอเนี่ยผมว่าฟุตบาทได้คนเดินอย่างเดียวมันอาจจะไม่คุ้มก็ได้นะหรือมันเรียบมันดีมันมีทางที่สำหรับผู้พิการผู้สูงอายุเนี่ยเดินได้อย่างปลอดภัยเนี่ย ที่จริงเรามันอาจจะไม่ใช่แค่นั้นเนี่ย ถ้าเกิดหลายพื้นที่มันเรียบมันมีความกว้างเพียงพอมันมีความปลอดภัยเพียงพอเนี่ยการที่จะมีของขายเนี่ย ผมว่าท่านอาจจะไม่เกี่ยงนะแต่ที่มันไม่ได้คือแค่ความเป็นฟุตบาทของตัวเขาเองคือคนเดินไม่ได้แคบเกินไปมีอุปสรรคมากอย่าไปทำอย่างอื่นเลยครับไปทำตรงนั้นให้ดีก่อนอันนี้ก็รับไม่ได้เหมือนกันจะไม่ต้องพัฒนาไปถึงไหนเลยหรือเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าเจอเรียบแค่ไหนกว้างแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วไปสร้างปัญหาเรื่องขยะความไม่เรียบร้อยต่างๆอันนี้ก็ไม่แฟร์เหมือนกัน เพราะงั้นสุดท้ายแล้วคำถามเนี่ยมันมีคำตอบด้วยตัวของมันเองเสมอครับ ทำไมเราจะให้ คนค้าขายไม่ได้เชียวหรือ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่ใช่หรือครับมันทำให้คนทุกคนในเมืองเนี่ยมันสามารถเข้าถึงอาหารการกินในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ มันทำให้เมืองมีสีสัน มันทำให้เมืองไม่ได้เฉา มันทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ มันเกิดเมืองที่เอื้ออาทรมันเมืองที่ใช้พื้นที่สาธารณะได้คุ้มค่ามากที่สุด ท่านเห็นว่าเป็นอย่างไรลองมาแชร์กันได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเมืองที่ทุกคนวินวินมันได้หมดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมยกตัวอย่างต่างประเทศไปแล้วว่าเขา ไปไกลเกินที่เรามานั่งถกเถียง ว่าฟุตบาทเนี่ยเฉพาะ คนเดินไม่ใช่แล้วมันสำหรับทุกคน และสำหรับบ้านเราล่ะ ถ้าเกิดคนเดินได้ ผู้พิการผู้สูงอายุปลอดภัยมันกว้างเพียงพอปลอดภัยเพียงพอ ลองคิดวิพากษ์วิจารณ์ด้วยกันนะครับ ประเด็นเรื่องฟุตบาททางเท้าเนี่ยชัดเจนเลยในรายการ The Solution พูดถึงกายภาพปัญหากายภาพและเรื่องปัญหาการใช้งาน ชัดเจนเลยนะครับกายภาพจะทำให้ดียังไง เราแชร์ให้ฟังเล่าให้ฟังแล้วก็รอทุกท่านเข้ามาร่วมแชร์ด้วยกันส่วนเรื่องการใช้งานอันนี้จำเป็นนะครับท่านลองมาแชร์ด้วยกันว่าท่านคิดเห็นอย่างไรแต่อีกมีประเด็นหนึ่งนะครับนอกจากกายภาพการใช้งานแล้วเรื่องความปลอดภัยวันนี้เราจะเห็น มอเตอร์ไซค์เนี่ยวิ่งบนฟุตบาทเนี่ยไหนบอกไม่มียังมีอยู่นะครับ ไม่สนับสนุนเลยเพราะมันอันตรายเพราะว่ามันไม่ควรที่จะขึ้น แต่ คำถามก็คือว่าแล้วทำไมมอเตอร์ไซค์ถึงต้องลักลอบเดี๋ยวนี้ลักลอบนะเวลาโดนปรับนี่โดนปรับหนักทำไมต้องลักลอบขึ้นมาบนฟุตบาท ผมเคยไปถามนะครับ เคยไปถามหลายคนรู้ไหมเป็นเพราะอะไรครับคือว่าปัญหาส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้เลยคือมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งบนถนนเนี่ยไม่มีทางกลับรถ จะเข้าซอยนี้ต้องขับเลยไปบางที 3-4-5 กิโลนะไปไกลเลยสมมติไป3กิโลกลับอีก3กิโลเขาก็วิ่งสวนทางวิ่งบนฟุตบาทดีกว่าไม่ถูกนะครับไม่ใช่ แต่ทำไมเนี่ยไม่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุล่ะที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่ควรจะมีทางกลับรถหรือทางเลี้ยวเข้าซอยให้รถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ถ้าเกิดทำแค่ตรงนี้เท่านั้นเนี่ย ประชาชนทุกคนเลยนะผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ย ก็สามารถเนี่ยใช้บริการในการเข้าซอยได้ไม่ต้องลักลอบในการที่เลี้ยวผิดทางหรือมอเตอร์ไซค์ก็สามารถเลี้ยวเข้าซอย หรือกลับรถได้ไม่ต้องวิ่งสวนทางบนถนนให้อันตรายหรือวิ่งฟุตบาทบนทางเท้านี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าสุดท้ายแล้วเราจะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยถ้าเกิดเราไม่เข้าใจว่า ต้นเหตุจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไร และต้นเหตุสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งบนทางเท้าเนี่ย เราจะพูดอย่างเดียวว่าเขามักง่ายเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้อง 100% บางทีก็อาจจะไม่มีทางเลือก แต่ถ้าเกิดมีทางเลือกให้เขาแล้ว ว่าเขาสามารถกลับรถได้คราวนี้แหละ ถ้าเกิดเขายังวิ่งบนทางเท้าจะต้องโดนให้เข็ดเลย เพราะว่าแบบนี้แฟร์กว่า ที่จริงแล้วปัญหาเรื่องฟุตบาททางเท้า episode เดียวไม่พอครับ ต้องขยายไปถึง 2 3 4 episode เลย ต้นไม้ควรจะอยู่บนฟุตบาทไหม ถ้าเกิดอยู่ควรจะอยู่ลักษณะไหนสายไฟฟ้าต้องลงดินทุกถนนไหมในต่างประเทศเหม็นลงดินทำไมก็ยังสวยงามอยู่ได้ อันนี้ต้องแยกกันพูดเลย เรื่องความปลอดภัยล่ะ เรื่องระบบกล้องวงจรปิด หลายๆอย่างเยอะแยะเลยนะครับ หรืออัตลักษณ์ของฟุตบาทของแต่ละที่ควรจะแตกต่างกันไหม ขนาดจริงๆแล้วควรจะเป็นเท่าไหร่จริงๆ โอ้โห เกี่ยวข้องกับหลายเรื่องเนี่ยแหละครับ ปลายเปิดให้ท่านช่วยกันแชร์เข้ามา เนี่ยแหละครับ รายการ The Solution ซึ่งเรามาร่วมกันหาทางออกกับปัญหาที่เจอร่วมกัน ซึ่งทางออกก็คงจะไม่ใช่ทางออกเดียวนะครับ หรือเรามาร่วมกันหาวิธีการให้เราไปถึงเป้าหมายที่ดีร่วมกัน และอย่าลืมติดตามนะครับ episode ที่น่าสนใจต่อๆไป ตามช่องทาง Facebook เอ้ สุชัชวีร์ และ YouTube เอ้ สุชัชวีร์ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ